มาแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับนะครับแบงค์ร้อยนะครับ เด็กเลิกเรียนนะแบงค์ร้อยนะครับ เด็กเลิกเรียนแบบนี้แบบนี้เลยนะครับ หายากมากๆ หายากสุดๆกันดังนี้นะครับเพื่อนๆใบละนะครับ300 บาทครับเพื่อนใบละ 300 บาทนะครับ สภาพก็คือแบบนี้เลยนะครับ ไม่พับจริงๆนะครับเพื่อนหายากมากๆเลยนะครับ คือต้องไม่พับนะครับ นักสะสมเขาจะชอบก็คือแบงค์ที่ไม่ผ่านการพับนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับเพื่อนๆมีนะครับนิดเดียวเท่านั้นนะครับ ขออนุญาตเดาจากสายตาน่าจะประมาณ 40 ใบโดยประมาณนะครับ มีประมาณนะครับโอ้ยกลิ่นหอม <laughs> เพื่อนๆเคยดมกลิ่นเงินหอมๆไหมครับ หอมนะครับ <laughs> ใหม่นะครับ เหมือนออกจากโรงพิมพ์ เหมือนออกจากโรงพิมพ์เลยครับ ใหม่มากสภาพคือนักสะสม เก็บมาดีก็คือหนึ่งไม่โดนอากาศนะครับ ไม่โดนความชื้นนะครับ จึงมีกลิ่นธนบัตรแบบนี้นะครับ มีกลิ่นธนบัตรแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่านะครับหอมนะครับ คนที่รักเงินนะครับ ดมเงินก็หอมนะครับเพื่อนๆเอาเป็นว่านะครับใบละ 300 บาทครับเพื่อนใบละ 300 บาทนะครับ ทักกันมาเลยนะครับ